สวัสดีครับผม มื้อนี้หาอยู่หากินคือเก่าครับผม มาตกปลาคือเก่าครับผมมื้อนี้ เซียนปลาเต็ม เซียนปลาเต็มเลย ปลากระบอกครับผม ปลากระบอก ปลากระบอกทะเลครับผม ปลากระบอกทะเล คือมาตกอยู่คลอง คือมีทะเลถือว่าดี ติดทะเลกุนซันครับผม นี่มันติดทะเลกุนซัน คลองนี่ติดทะเล ปลาทะเลออกมา ตกหลายครับผม ทีมงานเฮามาคือเก่า ทีมงานหากินหมาน ไปละละ แหม มาหาอยู่หากินคือเก่า เอา เซียนแก้ว เซียนแก้ว นี่ เซียนแก้ว เออ เอาเบ็ดเงี้ยงเดียวก็ถืกอะ
ตัวนี้มา มา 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 ตัวนี้มา มังกร มังกร
สาวขึ้นมาเด้อ
มังกร มังกร
หลุดซะเนาะ ปะโถ
โอ้ ตัวนี้ครับตัวนี้
มา
นี่
หัก
เราได้หลายๆ
เดี๋ยว ไม้ไว้ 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 ไม้หางกันไว้ อุ้ม อุ้ม เสียบผูกหางกันไว้ ไม่ได้แก่เลยครับผม
เราได้หลายแล้วตัวนี้นะ
เออ
นี่ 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 ใช้มุกหนาพูดท้ายได้ไหมนี่เนี่ย
โอ้ แน่นอน แน่นอน คือ
บอกยังมึงหนาว
เออ แจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว
นี่ กูน่ารักแบบวันนี้
โอ้ คือแน่นอนเดี๋ยววะ
ฮะ เด็กเป็นตุ้งปุ๋ย
บอกตกหาเทื่อถูกขึ้นรถเนี่ย
นี่ พ่อใหญ่จะได้บ่
ตัวแรกของปีวัน ของชีวิต
เอ้ย ตุ้งปุ๋ยหนึ่ง
ปลาเบ็ดไปถึงสูง เบ็ดพอดีนี่เห็นมั้ยพอดี
ดึงคำเล็กตัวมึงดู
ใช่ ถึงว่าเขาบ่อยากกินแล้ว หลายแล้ว
สองกระสอบ
สาม
ปะโถ ได้สามสอบก็
โอ้ย
บ่
นี่จนมาชั่วโมงกว่าเนี่ย
ได้กระสอบ
ได้สาม
ปะโถ
นี่นะมันอยู่ใกล้กัน
ตีตามไป ตีตาม
มาอีกแล้ว
มึงเงินคนเนี่ยบัด
เร็ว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 
โอ้ ดึงเอาเชือกนั่นเลย เชือกไว้ต้นยาวคนนี้เล่นน่ะ
เตี้ยกะ มาแล้วครับผม เซียนเอ็กซ์ เซียนอุ้ม ถึงไหม สั่งโดยตรงมาจากบุรีรัมย์ ถึงไหม
ไปใช้อีเขา
ถึงไหม ถึงไหม เรียบร้อยครับผม
ดึงไปก่อน ค่อยหมุน ดึง เออ ดึงให้มิดก่อน เออ มิดแล้วค่อยหมุน หมุนเลยบัด
มาแล้วครับผม
มาครับ แล้วรอกไงมันได้เปรียบ อัดเขาได้ รอกน้อยหมุนบ่อยากเข้าแล้ว
เซียนอุ้ม สั่งมาจาก โดยตรงจากพุทไธสง จับเชือก
โอ้ย ว่าหันปาก
เรียบร้อย
ส่งเข้าประกวด
พุทไธสง พุทไธสงส่งเข้าประกวด
เต็มท้องเลย
เต็มถุงปุ๋ยครับผม นี่ถุงปุ๋ยหนึ่ง เป็น 100 โลครับ เซียนแก้ว เซียนแก้วมาจากภาคเหนือครับผม อยู่จังหวัดใด จังหวัดใดเนี่ย ภาคเหนือจังหวัดใด
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่
ครับผม
โอเค ว่าสั่งตั๋วมาจากเชียงใหม่ อู้เหนือได้บ่
นะ อู้เหนือได้ก้า
โอ้ต่อ ไล่เถอะวะ
โอ้ย ของละ ของละ ของละ
ผานอุ้มได้มือแล้วครับผม
บุรีรัมย์คือฮอด
บุรีรัมย์ ส่งตรงมาจากพุทไธสง
มันทางใดไอ้ ทางใด
มา ยื้อไว้ ยื้อไว้
พี่ดึงไว้พี่อุ้ม
ขาดบ่ บ่ขาดเสือ
โอ้ย ขาดเลย
บ่โท
เซียนอยากใส่
เซียน
เออ เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับ โอ้โห เซียนแก้วมาจากเชียงใหม่ สั่งโดยตรงมา
โอ้ บ่หันอีหลี อีหลี หัวหน้า หัวหน้าอีหลีติดได้บ่หัน
มาแล้วครับผม มาแล้ว
อย่าปล่อยปลาหมึกนะ มันเยอะๆ มาอย่าปล่อยปลาหมึก เพราะมึง
ใส่โลครับตัวนี้ใส่โล
แต่มันเขาดึงเลย ดึงเลย
เดี๋ยวไปทางที่เขาเปล่า
นี่
โอ้ มันได้มา
สุดยอด
ได้ยังอีก
มันมายากครับพี่
บ่ได้ฮะ
เสียเขาอีกเลย
ปล่อยกันให้มันกินมัน
ใช่ มีนะสี
โอ้ไง โยก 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 มึง เธอ
คล้ายๆ ปลาตอดมันเนี่ยวะ
เซียนผู้ได้สูง
มันได้เบ็ดมาพร้อมกิน
มาอีกแล้วครับผม นี่ใส่ 2 โล ตัวนี้
ใส่ถุงยางพร้อมตัวนี้
ใส่ 2 โล
ขาของพร้อม ใส่ถุงพร้อมเลย
สุดยอด โอ้ นี่ครับ นี่ครับ สุดยอด
ไปมาม่วนเนี่ย
ตึกไป มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้ว เอ๊ะ ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ มาแล้วครับผม ใส่โลครับ ตัวนี้ใส่โลครับผม เอง ได้เป็นสองถุงปุ๋ยครับผม ผู้หนึ่งถุงปุ๋ยหนึ่ง เอง ปลาดาบใหญ่ครับผม ปลากระบอกใหญ่ ทั้งปลาดาบทั้งปลากระบอก นี่
อุ้ย ดีๆ เดี๋ยวมันหันว่าแบบ
เซียนแก้วครับผม เซียนแก้ว ภาคเหนือ
รถดีครับ
จังหวัดไหน จังหวัดไหนนี่
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่
โอ้ย
ทีมงานใหญ่ครับผม มาครับผม วาซาบิ ปลาดิบครับ ปลาดิบ สดๆ ครับผม สดๆ สดๆ สด สดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว สุดยอด กินผม ชิมมึง
เบิ่ง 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 เอาลูกน้องผมไปใส่
สดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว เดี๋ยว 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 เอ้ย เซียนบุรีรัมย์ครับ เซียนบุรีรัมย์ สดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว สดๆ ครับ สด
หวานเลย
ซ้ำอีซื้อ
หวานไปเฮ็ดคือบ่
กินมาซ้ำอีเสือ เซียนภาคเหนือ จังหวัดใดก่อนนี่
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับผม
สดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
โอ้ย
คันสดกว่านี้นี่เบิดแล้ว
สดกว่านี้ก็เอาน้องเมียโลด
เออ สดคักกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ไม่หรอกครับ ไม่อีกแล้ว
มันบ่คนละฟิว
พันเอก พันเอก
รสชาติกันเข้าใจบ่
นี่
รสชาตินี้
ปลาอยู่ใส่อยู่
โอ้ย ผู้ใดมาส่งแน่ ฮะ ผู้ใดมาส่งแน่ บ่เห็น
นี่น้อยหน่อยนึง
หายแท้
หลุดสองตัวแล้ว ตัวที่สาม
เพียครับ แต่แนวเดียว
เดียววัดหลุดสามตัวแล้ว
ปลา
ตัวที่สามนี่ดิ
หลุดสองตัว
ตัวเดียว ตัวเดียว
ไม่ เพีย พี่ต้องปุ๋ยหนึ่ง
ไอเดียว ไอเดียว
ยกบ่ขึ้นครับผม ยกบ่ขึ้น หลายคักหลายเนี่ย
ลูกน้องผมมันก็มีเลยมันจังได
กินข้างคลองเลยครับผม
ฮะ
สดสด
ไอ้เกลือ
นี่
ลูกน้องผมมันก็มี
คันสดกว่านี้ให้ไหนนี่สดกว่านี้นี่
โอ้ยสดก็นี่น้องเมียของแหละ
ไม่
เอ้ย
คักคักคัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่ะแป๊บนึง
ว้า
มันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
อ่ะอ่ะเอาดูปาดโอ้โหสุดยอด
มาเห็ดเด้อมาเห็ดเอา
กับวาซาบิ
สุดคักสุดคัก
มาแม่ยังเขียวเลย
ปลาดิบ ดิบสุด
โอ้ยดึงน้ำรดหลายก็สวยอยู่วัดเงี้ยเงี้ยหลายคักครับแก้ว
ๆนี่เอาไหมพี่ได้ไหม
เราบ้านเบิดพ่อขวดอยู่เบิ่ง
ผู้ใด
เราบ้านเบิดพ่อขวดอยู่พอลาโอ้ลิ้นทีละจิ้มเกี่ยวบุญเลย
เฮ้ย
ต้นกัน
สุดคักสุดคัก
เอาเจ้าก็ออกจากห้องเลย
ปลากระบอก
อู้ขัดนี่พี่
เจ้าก็ออกจากห้องเลยเจ้าก็ออกจากห้องเลย
อืม
ไปโทรบอกเกจอย
ขาด
ข่อยโทรบอกเกจอยคือโทรหาเกจอยนี่ล่ะ
สุดคักสุดคัก
เดี๋ยว
ปลาทะเลครับผมปลาทะเลเชื่อมต่อกับคลองกุนสั้น
ไม่ได้ขอเลยครับ
มีแต่ปลาทะเลครับออกมานี่คลองนี่มันเชื่อมต่อกับคลองทะเลกุนสั้น
รู้ละ
พุ่นกุนสั้นฟังพุ่นมันออกมาไข่หลายครับผมหลายครับ
ว่ายังเนี่ยโอ้ยพออะไรกินเหล้าโอ้ไม่มาได้ว่าหรอกมา
แค่นี้แหละ
จะได้หลายบ่ได้หลายแล้วบุ้งไง
เอาฮะฮะเสียของนะ
เออมันต้องเฮ็ดทำกันเดี๋ยวมัน
นี่หาบเอาครับผม
มันตบอะไร
เอง
ขนาดอยู่ไปอยู่ตรงไปงานอยู่เลย
สดสดกูดิวมีอีกแล้วเฮ้ย
นี่ประกาศเกินเลยโอ้โห
สุดคักสุดแน่
ตัวต้นมันเนี่ยนะอุ้มของลุง
เฮ้ยสุดคักสุดคักวาซาบิ
ไผ่หวานแบบนี้ยับมาพี่เมย์
เอาไปอย่าบ่ได้ครับผมเอาไปกัน
เนี่ยมันเต้าดินเลย
สิดังแต่ละเทื่อมาดังยากแท้เนาะ
เขาก็ยืนอย่างยากๆ ซั่นละ
เอาไปอย่าบ่ได้
70 50 เด้อ เอ้ย 70 20
แบ่งผลประโยชน์
เส้นภาคเหนือ
70 20
เชียงใหม่
บ่ทันดัง
กับบุรีรัมย์
ผมลูกครึ่งครับ ผมลูกครึ่ง โคราชเชียงใหม่ครับ
โคราชก็ไป เอา ยกขึ้นทุกคน ไม่ได้หาครับผม ไป หนึ่ง สอง สาม ไป แม่งนี่
ยังไง
ได้หาบเอา ไป ยัง ยัง ยัง
ไปแล้วมันจะมาไหลมาหาแต่เราเนาะ
ได้หาบเอาครับผม ไหนจะได้หาบ
โอ้ย คนหากล้องดอกเว้ย
หากล้อง
ทางไหน ทางไหนกล้องไหม โอ้ย
ปาด 200 โลอยู่บ่เนี่ย
บ่ได้แสดงนะครับ บ่หนักอีหลี
หนักอีหลี 200 โลบ่อยู่ครับผม
เอาอย่างขึ้นไปพุ่น เก็บเลย เก็บเลย ไป ไป เอ๊ะ ยังไงมา ยังไงมา
หลายครับ
หลาย โอ้ย เว้ย 100 กว่าโลพุ่นเลย
100 กว่าโล 200 หามสามคน
เออ ที่ลงไปใส่อยู่หนองนั้นเนาะ ถือปลาขาวหกสอบปุ๋ยเนาะ
ปลาขาวแบบที่เขากินน่ะ
คือปลานี่เดียว
นี่เห็นไหม
คักคัก
ที่ลง คนลงบันหกสอบปุ๋ยเนาะ ก็คนแบกมาใส่หม้อใส่
มาแล้วบ่
นี่เปลี่ยนกันหาบครับผม เออ ได้หาบเอา
ที่บ้านเขาเนี่ยที่จะมาเบิกหมู่บ้านนะ
คิดฮอดพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่บ้านเฮาเนาะ ขึ้นหลายคักหลายนี่ อื้อหือ สดคักสดแน่ครับผม ปลาดิบกับวาซาบิ แม่ เสียมดู
ครับ สามตอนใหญ่ๆ เลย
คักคักคัก เส้นภาคเหนือ สดคัก สดคัก
จิ้มสิเลย จิ้มสิเลย
สดคักเนาะ
สดคัก
สดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ปลา เซียนแก้ว เซียนภาคเหนือ จังหวัดใดเกาะ
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ โอ้ ผมลูกครึ่งครับ
ลูกครึ่ง ครึ่งไหน
โคราช เชียงใหม่
โคราช เชียงใหม่
ครับผม
ห้วยแถลงบ่
เออ
ครับผม ห้วยแถลง
เชียงห้วยแถลง
ครับผม
เมืองเชียงใหม่ เชียงห้วย เชียงโคราช
ครับ ห้วยแถลงนำ
บุรีรัมย์ก็มี
บุรีรัมย์บ่แถม
บุรีรัมย์ก็มาเด้ บุรีรัมย์นี่ เซียนอุ้มเด้
อ๋อ ครับ ครับ มากัน
เออ เซียนบุญด้วยส่งในเซียนอุ้ม
ครับผม มานำกัน มานำกัน
เอา มา สดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว สดคัก สดคัก
โอ้ มันหวาน นี่นะ
เนื้อหวานเจี๊ยบเลย
วาซาบินี่
โอ้
ซ้ำยีซื้อก็มี ซ้ำยีซื้อ
ดึงปลา
เดี๋ยว เอา ไอ้กงดู เอา จักหน่อยมึงดู จักหน่อยมึงดู
นี่เดี๋ยว
มา
มันถกออกดิ
คักคักคัก สุดยอด จังหวัดใด อยู่จังหวัดใดเนี่ย
อุดรครับ อุดร
อุดร โอ้ เซียนอุดรก็มา
อุดรเนี่ย
เซียนอุดร
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันจังได๋ มันคือไอ้ภาคเหนือ
คนอีสานแหม
โอ้ คนอีสานแม่นอยู่ แต่ละ โอ้ย
บ้านเดียวกัน
มันแม่นบ่ไปดอก โอ้ย
เดี๋ยวกลับไปเรียนอยู่ดอยอยู่เที่ยวก็ใกล้กัน
ว่า
คนบ้านเดียวกันเนาะ คนไทยนำกันเนาะ
สดคัก สดคัก
เป็นสี่สอบเหลือสอบเดียวเนาะ
เซียนแก้วตกไปตัวเดียวเนาะ เอากระสอบมาใส่อย่างเดียว
บอกใครอยู่เด่นช่วงแรกแค่บ้านเท่าไหร่
รถ รถ รถลุง
ตกไปตัวเดียวกระสอบมาใส่ดอก กี่ท่านคนนี้
บอกใครอยู่แต่ก่อนเมาเบิดอยู่
เอา จับเอา อยากได้หลายเป็นไรก็จับเอา
จับเอา จับอะไร จับเอา
นี่ยัง
เออ ฮะ เอามาน้อยเดียวแล้วพ่อใหญ่ ปล่อยเบิดแล้ว
ไอ้ยิ้มเหรอ
สอง สาม
เออ แม่ง
มียัง มีเก็ดบ่ โอ้ มีน้ำบ่
เอา เอา
ไป ไปครับผม ไปครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เจริญพรญาติโยม
เบิ่งเด้อ อย่าแวะหน้าแวะหลังเด้อ
หากินมันคือเขา
นี่ว่าตัวตกได้อะ
ตัวนี้ละ ตัวนี้ละ จับได้อยู่ ตัวนี้ละ
จำน้ำได้เห็นบ่ ใส่
เออ
โอ้ ใส่ตัวได้เด็ดหางไว้
มันหางไว้แล้ว เอาไม่แก้วอ่ะ
ตัวได้เด็ดหางไว้
มันหางไว้แล้วเนาะ
เด็ด
เออ ตกไป ตกไปตัวหนึ่ง เอาถุงปุ๋ยมาใส่เอาแล้ว
12 ตัวพอละ
ตกได้ตัวเดียวแล้ว
ตัวเดียวได้เป็นกระสอบ
ตกได้ตัวเดียวเป็นกระสอบ โอ้ย ตาย ตาย ตาย
ว่าไงมันน่ะ
เอาไป เอาไป
เออ โอเค โอเค โอเค
ไหลครับผม
โอ้ย
ตกไปตัวเดียว เซียนแก้ว เซียนภาคเหนือ
โอเคผม
ปลากระบอก เซียนแก้ว ภาคเหนือ โอ้ ปลาทะเลออกมาครับผม ปลาทะเลออกมา หลายคักหลายเนี่ย ทั้งปลาดาบ ทั้งปลากระบอก คนตกก็หลายครับผม ตกก็หลายครับ มันออกมาจากทะเลกุนซาน พู้นฝั่งทะเลครับผม ฝั่งทะเลฝั่งพู้น ปลาดาบออกมาไข่หลายครับผม คิดฮอดพ่อใหญ่แม่อยู่บ้านเนาะครับเนาะ หลายคักหลายเนี่ย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับเด้อ คลิปหน้าสิเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ ลงให้เบิ่งใหม่ คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับผม อยู่ดีมีแฮงสู่สุคนเด้อ ครับผม